สำนักงานคลังจังหวัดยโสธรขอนำเสนอการเบริกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรของข้าราชการผู้มีสิทธิ์ขอเบอิกเงินได้แก่บิดาหรือมารดาของบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายและเป็นข้าราชการหรือลูกจ้างประจำรวมไปถึงผู้ได้รับบำนาญปกติหรือพิเศษเช่นทุพพลภาพเกณฑ์บุตรที่มีสิทธิ์ เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายลำดับที่1-3ถึง3โดยกำหนดอายุ3ปีบริบูรณ์แต่ไม่เกิน25ปีบริบูรณ์ยกเว้นบุตรบุญธรรมหรือบุตรซึ่งบิดามารดายกให้เป็นบุตรบุญธรรมของผู้อื่นประเภทและอัตราเบิกค่าเล่าเรียนสถานศึกษาของทางราชการประเภทสามัญศึกษาประเภทและอัตราเบิกค่าเล่าเรียน สถานศึกษาของเอกชนประเภทสามัญศึกษาประเภทและอัตราเบิกค่าเล่าเรียนสถานศึกษาของเอกชนประเภทอาชีวศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชหรือเทียบเท่าประเภทและอัตราเบิกค่าเล่าเรียน สถานศึกษาของเอกชนประเภทอาชีวศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปะวะสหรือเทียบเท่าประเภทและอัตราเบิกค่าเล่าเรียนสถานศึกษาของเอกชนหลักสูตรระดับปริญญาตรีหลักฐานเอกสารประกอบการขอเบอิกมีดังนี้ ใบเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรหรือแบบ7223ใบเสร็จรับเงินต้นฉบับจากสถานศึกษาสำเนาทะเบียนบ้านหรือสูติบัตรของบุตรสำเนาบัตรประชาชนหรือบัตรค่าราชการของผู้ขอเบอิกเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นหนังสือรับรองบุตรกกรณีไม่ได้จดทะเบียนสมรสสำเนาทะเบียนสมรสหรือใบหยา่าสำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีหรือเอกสารอื่นๆ ที่หน่วยงานต้นสังกัดกำหนดระยะเวลาการขอเบิกกรณีสถานศึกษาเก็บเงินเป็นรายภาคเรียนสามารถยื่นหลักฐานขอเบิกภายใน1ปีนับแต่วันเปิดภาคเรียนแต่ละภาคเรียนกรณีสถานศึกษาเก็บเงินเป็นรายปีการศึกษาสามารถยื่นหลักฐานขอเบิกภายใน1ปีนับแต่วันเปิดภาคเรียนแรกของปีการศึกษานั้นๆหากพ้นกำหนดเวลาจะถือว่าหมดสิทธิ ในการยื่นใบเบิกเงินสวัสดิการสำหรับภาคการศึกษาหรือปีการศึกษานั้นหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มง,งานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดยโสธรหมายเลขโทรศัพท์โทร0 4 5 7 1 1 5 2 3ต่อ24412-24415